เราจะไปไหนกันคะวันนี้
ถ้ำเขาวง
วัดถ้ำเขาวง
กี่กิโล 1 กิโล
ป้ายเขาไม่บอกกิโล
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
Navigator บอก1แต่ป้ายบอกว่าไม่มีกิโลเลย ตอนนั้นมาเมื่อ ปี 2546 นี่ 2566 20 ปีเต็ม
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ถ้ากลางคืนมานี่
เดี๋ยวเนี่ย
น่าเปลี่ยวน่าเปลี่ยวมาก
ไม่มีไฟทาง
ใช่ ถ้ามาเส้นทางนี้นะครับ ทุกท่านถ้ามาเส้นทางนี้ให้แนะนำให้มากลางวันกลางวัน หลังจากกลางวันโพเพไปแล้วเนี่ยไม่ควรออกไปไหนเลย ถ้ามาที่เนี่ย หรือไม่ก็เที่ยว วัดถ้ำเขาวงเสร็จก็ต้องรีบกลับทันที อย่าให้ตะวันคล้อย เพราะเส้นทางนี้น่ากลัวมาก
เอ้ย อารมณ์ลุง
เมื่อกี้ลุงก็เกือบสไลด์กันแล้วนะครับ เกือบสไลด์โดนผมแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมคะ ถึงแล้วค่ะ
นี่แล้วก็มาวัดถ้ำเขาวงอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เคยมาเลย มาเป็นครั้งแรกณเส้นทางตรงนี้นะครับ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
นะครับ ตามเข้าไปเลยครับ
ลอง
เข้ามาถึงก็ร่มรื่นเลย
ต้นไม้เยอะ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอเคครับ สวยงามครับ
ตรงนู้นก่อนไหมจะได้ไม่ต้องเดินไกลหรือไปไม่ได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเขาวงนะคะ บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไป นมัสการพระข้างในกันนะคะ ค่ะ
เขาวงนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับ เหมือนเจ้าแม่กวนอิมพันมือ เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับเราก็จะเห็นนะครับหุบเขาวง เป็นวัดนะครับทำมาจากไม้ทั้งหลังเลย วัดถ้ำเขาวงนี่นะครับเป็นวัดที่ติดอยู่ริมเขาเลยนะครับ เป็นอาคารไม้เรือนไทย4ชั้นทรงไทยเลยนะครับ สร้างด้วยไม้สักและไม้มะค่ารวมทั้งไม้เก่าจากเรือนไทยที่พระนครศรีอยุธยาและอ่างทอง โดยชั้นที่1เนี่ยจะเป็นลานอเนกประสงค์ ชั้นที่2เนี่ยเป็นพระวิหารชั้นที่3เป็นกุฏิ ชั้นที่4เป็นโบสถ์ด้านหลังเป็นเขาหินปูนนะครับมีถ้ำอยู่ 7-8 ถ้ำนะครับแต่เราไม่ได้ไปถ้ำนะครับวันนี้ เราจะไป ที่อาคารไม้เรือนไม้อันสวยของเราเนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเขาวงนะคะ
นอกจากนี้นะครับหน้าวัดจะมีสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับและมีสะพานไม้ทอดยาวที่เรากำลังถ่ายรูปกันเนี่ยนะครับ ทอดยาวข้ามสระน้ำไม่เหมือนกับสะพานทั่วไปนะครับเพราะเป็นที่สะพานที่ประกอบขึ้นจาก ไม้ธรรมชาติไม้นะครับนะไม่ใช่ปูนมาปั้นนะครับไม้เลยครับและไม่ได้ผ่านการปรับปรุงแต่งรูปร่างแม้แต่ประการใด แล้วนำมาประกอบกันจนมีความแปลกตานะครับ จากจุดเนี้ยเราจะเห็นเรือนไม้สักได้อย่างงดงามเลยครับ ผมมีตัวตนแล้วครับคนสวย ผมจะถ่ายให้
ค่ะ
การถ่ายวิดีโอนี่เคลื่อนไหวได้เนาะเขาจะนึกว่าถ่ายบัตรประชาชน
<laughs>
เขาถ่ายใครครับไป
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป ทำบุญตรงนู้นนะคะ
ไม่เห็นแล้วค่ะ หลังกล้อง มา โอ้เราต้องเดินอ้อมอีกชั้นหนึ่ง นี่เห็นไหมครับเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ยังไง ผมก็ยังถือเหมือนเดิมอยู่ ไม่ร้อนนะครับรีบมาเรารีบเข้าร่มก่อน ดูคนสวยของเราเลยครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะร้อนจริงค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาชม เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราแข่งกับเวลาอันนี้เราไม่ได้ไปทัวร์นะเวลาเป็นของเราแต่เราแข่งกับฟ้าฝน ซึ่งกรมอุตุบอกว่า
ฝนกำลังจะตกค่ะ
ใช่ เราต้องรีบพาทุกท่านมาทำบุญ อย่างเร็วที่สุด
เราก็ถึงแล้วนะคะ จุดมุ่งหมาย
ครับ เดี๋ยวขึ้นไปทำบุญกันนะครับไปดูวิวข้างบนด้วยไปกราบพระศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
ค่ะ
ขึ้นชมทรงไทยชมถ้ำ เราไปขึ้นชมทรงไทยก่อนครับคนสวยแล้วเดินไปแล้ว
อ๋อขึ้นชมทรงไทย ศาลาทรงไทย
หลวงพ่อบุญทิพย์ จากวิหารพ่อบุญทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธชินราช
ไม่มีอะไร
เราก็เลี้ยวเข้ามาข้างในนะครับ
ไม่มี ไม่มีอะไร
ไม่มี เราเข้ามาผิด
ไม่มีอะไร
จากหลวงพ่อบุญทิพย์นะครับเราขึ้นทางซ้ายมืออันนี้ บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็น ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับขึ้นมาชั้นหนึ่งละ อันนี้ก็เป็นพระนอนองค์สีขาว บรรยากาศโดยรอบชั้นหนึ่งครับ จะเป็นรอยพระพุทธบาท ไปกันจ้า จากชั้นหนึ่งนะครับ เราจะขึ้นไปอีก ชั้นหนึ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับ ที่นี่มีกี่ชั้น ขึ้นข้างบนก่อนดีไหมครับ เดี๋ยวนี้ลงมาข้างล่าง ลงมาทีเดียว
เฮ้ย เกือบ หงายหลัง
คนสวยเราไหวไหมคะไปกันต่อ ถอดรองเท้าแล้วหิ้วไป
อุโบสถทรงไทย
เรามาถึงชั้นสุดแล้วนะครับ อากาศเย็น
ค่ะ ตอนนี้เราทำบุญกันเถอะค่ะ บูรณะ
ได้หมด
ทรงไทย
บรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นไม้ทั้งหลังเลย สร้างพิงกับยอดเขา ถ้าสังเกตไม้พื้นดีๆเนี่ย ไม้พื้นจะเหมือนบ้านย่าผมเลยเนี่ย แผ่นหนึ่งหนามากๆ น่าจะเลื่อยมาจากไม้ทั้งต้น สวยเลยครับ
เราร่วมทำบุญบูรณะ
เดี๋ยวมาร่วมทำบุญด้วยกันครับ
ทรงไทยกันนะคะ
บูรณะ
บูรณะทรงไทยค่ะ
วัดที่นี่แหละ นี่ โมทนาสาธุ ไปอริยบูชาต่อครับ ตรงนี้จะทุลักทุเลตรงที่ต้องถอดรองเท้านิดนึงครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ ห้องแรก ก็จะประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวด แล้วก็สมเด็จโต สาธุครับ ห้องถัดมานะครับ ก็จะ ประดิษฐาน รูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปห้องต่อไปนะครับ ก็จะมีรูปหล่อของหลวงปู่ทวดนั่งบนแหย่งช้างอยู่ สาธุครับ นี่ห้องต่อไปไปไหนครับคนสวย น่าเอามาหาหลวงปู่สดกัน ถ้าไม่เดาไม่ผิดนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หลวงปู่สดหลวงพ่อสังวาล
ว่าหลวงพ่อสังวาลผมทายผิดครับ
หลวงพ่อสังวาล
อันนี้รูปเหมือนของหลวงพ่อสังวาลครับ หลังจากออกมา ข้างนอก โอ้บรรยากาศสวยสดงดงาม
ร้อนเอาอ้าว
ทางนี้สามารถลงได้นะครับ ทำเป็นหอระฆังด้วย สามารถลงได้ แต่ทางเราลงไม่ได้เพราะบันไดเป็นไม้กลมๆ นี่นะครับ เป็นหอระฆัง
ขึ้นไปไม่มีอะไรให้ดู
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ